สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำปั๊มลมรุ่นใหม่ของ Tiger นะคะ เป็นรุ่น ที จี เอ Series แตกต่างจากเดิมอย่างไรนั้นนะคะ ที่เห็นได้ชัดเลยคือตัวเครื่องค่ะ เป็นตัวสีเหลืองนะคะ ดูโดดเด่นแล้วก็ดูทันสมัยมากขึ้นค่ะ มาพร้อมมอเตอร์ สองพันแปดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีนะคะ มีให้เลือกใช้ตั้งแต่ขนาด หนึ่งทับสี่ แรงม้าจนถึง สิบห้า แรงม้านะคะ ก็สามารถเลือกให้ตรงตามการใช้งานได้เลยค่ะ วันนี้ตัวที่เราจะมาแนะนำกันนะคะ เป็นตัว ที จี เอ สองหนึ่งขีดหนึ่งร้อย เอ็ม นะคะ เป็นตัวขนาด หนึ่ง แรงม้า สอง ลูกสูบนะคะ ถัง หนึ่งร้อย ลิตร มาพร้อมมอเตอร์ สอง แรงนะคะ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ สองพันแปดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที สามารถทำลมได้ถึง สองร้อยสามสิบห้า ลิตรต่อนาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาลองรันเครื่องให้ดูกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเรามาลองรันกันเลยนะคะ ค่ะ ตัวนี้ค่ะจะตัดการทำงานอยู่ที่ สิบ บาร์นะคะ ใช้เวลาไป หก นาที สี่สิบห้า วินาทีนะคะ ค่ะ ก็เทสกันเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับรุ่นนี้ทำลมได้ไวขึ้นนะคะ สามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพตอบโจทย์ได้รวดเร็วทันใจมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับรุ่น ที จี เอ สองหนึ่งขีดหนึ่งร้อย เอ็ม นะคะ รุ่นนี้สามารถใช้ได้สำหรับงานอู่ซ่อมมอเตอร์ไซค์นะคะ ซ่อมเก็บงานขนาดเล็ก ก็สามารถใช้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะคะสำหรับไทเกอร์เรานี้รับประกันไปเลย หนึ่ง ปีเต็มนะคะ ถ้าใครสนใจอยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะ เข้ามาได้ที่ Facebook Tiger Air Compressor นะคะ หรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท tirawatgroup ดอท คอม ค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ